เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Channel natapongz TV นะครับ และนี่ก็คือเกม Sonic and the Black Knight นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็คือ part ที่ สิบสาม แล้วนะครับ แล้วก็มาที่ Shrouded Forest เลยละกันนะ เอ้ย เดี๋ยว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 รอบที่แล้วเราเล่น Lancelot ไปนะครับ ซึ่งก็คือเอ่อชื่ออะไรวะ Shadow เราจะมาเล่น Knuckles กันละกันนะครับ part นี้เรามาเล่นกาเวนกันดีกว่านะครับ มา มันมีหินอยู่ด้านหน้าเนี่ย รีบๆไปเร็วๆกันเถอะ เอาไป เอาเฮ้ย เร็วเกิน ยังไม่ทันเก็บผีเสื้อเลยนี่ Knuckles ก็จะดีแบบนี้แหละครับ ก็คือกระโดดลอยได้นะครับ <laughs> ลอยยาวๆได้นะครับ เนี่ย มาครับ ลงมาแล้ว มา ไอ้นี่มันลูกตุ้มอะไรวะ ลอยข้ามไปได้ปะ เออ ลอยข้ามได้นะ ตี โอ้โห ลื่นมากนะครับเกมผมกลับมาเล่นแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส อีกรอบแล้ว เนื่องจากว่าเล่น หกสิบ เอฟ พี เอส หรือ สามสิบ เอฟ พี เอส ไป มันก็เสียงแหลกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็เล่นอันที่ภาพมันลื่นๆแล้วกันนะ ไหนไหนเสียงมันก็จะแหลกแล้วนะ เพราะว่า คือ อุ้ย โอ้โห ไอ้นี่มันหมุนหมุนทำไมฮะ ฮะ หมุนเหรอ ใช้ขวานเหรอ หมุน คือ โอ้โห ไอ้นี่มัน Knuckles กระโดดจิ้มนี่หว่า คือด้วยความที่ไหนๆเสียงมันก็แหลกแล้วอะแล้วก็เล่นให้มันแบบภาพลื่นหน่อยไง เออ ใช่ไหม ด้วยความที่เอ่อเสียงของระบบ Dolphin เป็นระบบ X Audio ทู นะครับ มันก็จะ ค่อนข้างแหลกนะครับ ถ้าเป็นภาคใหม่ๆ ไอ้ Dolphin Dolphin ผมเวอร์ชันห้าแล้วนะ ถ้าเกิดใครใช้เวอร์ชันเก่าๆเนี่ย เดี๋ยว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 ไอ้ต้นไม้นี่มัน ต้นไม้นี่มัน โอ้โห ศัตรูเราชัดๆ มันเนียนนะเนี่ย เอ้า เนี่ยเห็นไหม ดูดิ มันปัดเราแบบเนี้ย แล้วเราตีมัน มันก็ตายไหมเนี่ยฮะ วิ่งหนีดีกว่า ต้นไม้มันเกรียนมากเลยว่ะ บินข้าม บินข้าม อ่า นี่บินข้ามดิ บินข้าม เรื่องอะไรผมต้องไปยุ่งกับคุณด้วยฮะ ต้นไม้ ไปครับ คือ Dolphin เวอร์ชันเก่าๆอ่ะ มันจะสามารถ เอ่อ เรียกว่าไงเดีย มันจะสามารถปรับเป็น D-Sound ได้นะครับ ซึ่งเวอร์ชันใหม่ๆ มันทำไม่ได้ซะอย่างนั้น ซึ่งเอาจริงๆ มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับ ไอ้ D-Sound เนี่ย มันจะทำให้เสียงไม่แหลก แต่ว่าเสียงติดบั๊กเป็นแอร์แอร์แอร์อะไรไม่รู้ แต่ว่า X Audio นี่เสียงโคตรแหลกอะแบบเนี้ย หยุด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 เลย อย่าตีเรา ไอ้นี่เลเซอร์ ปล่อยเลเซอร์ได้ผมรู้ ไป เอ้า วิ่งชนก็ตายเหรอวะ เดี๋ยวดิ วิ่ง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 ไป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  ตี ทำไมผมรู้สึกว่า Knuckles มัน มันไม่มีความว่องไว มันดูแบบติดขัดไปหมดเลยอะดูดิ มันไม่ต่อเนื่องเลยนะครับ เนี่ย Knuckles โอ้โห เฮ้ยได้มาแล้วห้าห่วง เอ้สิบห่วงดีมากดีมาก เอามากันตายหน่อยเดี๋ยวมันตายบ่อยเกินกระโดดข้ามไป นี่อะไรล่ะ ฮึบเก็บได้อีกแล้วอีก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 ห้าห่วงนะครับกระโดดบินลอยข้ามไปดีกว่านะเออ อย่าไปตกตรงกับดักแล้วกัน อย่าตกนะเว้ยตรงแบบลอยอยู่ดีๆไอ้ตรงที่ไม่มีอะไรก็ลอยข้ามได้พอมีกับดักปั๊บตกนี่ไม่ใช่นะไม่เอานะเพื่อนไม่เอานะนี่เอาเฮ้ยเดี๋ยวดิ หายหมดเลยเหรอทีเดียวนี้คือ หายห่วงเลยเหรอทีเดียวห่วงหายหมดนะครับบอกให้อะไรวะอย่างนี้ก็ได้เหรอ มา พุ่งชนโอ้โห Knuckles พุ่งชนจืชโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบแล้วเกือบโดนลูกตุ้มลูกตุ้มหนามด้วยมาลงมา แน่มายิงเลเซอร์ใส่เราทำไมเราลอยข้าม <laughs> เราเน้นผ่านดีกว่าวะ นะว่าไหม เอาโดนตีลบหก <laughs> แล้วในไหนี้เราวิ่งชนเราไม่เห็นได้อะไรเลยฮะ เนี่ยวิ่งชนไหแล้วได้อะไร ก็ไม่ได้อะไรปะ ดูดิอ๋อได้ห่วงได้ห่วงได้ห่วงนี่หว่าไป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 กระโดดข้ามลอยขึ้นมามาถึงนี่แหละครับกระโดดเอ้ยไม่ใช่อะไรเนี่ยวิ่งดิวิ่ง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 กระโดดข้าม กระโดดข้ามไปโอ้โห มันมีหนามด้วยแต่เราข้ามได้โอเค มาครับตรงนี้ตรงนี้เก็บเก็บแล้วกระโดดข้ามอุ้ยหนามหยุดหยุดหยุดเก็บเก็บเก็บแหวนก่อนสิบห้าแหวน โดนหนามทีนึงนี่ผมว่าหายหมดอะเอาจริงๆผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดไอโดนหนามข้างใต้เมื่อกี้นี่ห่วงที่เก็บมานี่คือจบสิ้น ไปเร็วไปเร็วไปเร็ววิ่ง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 เฮ้ยมันไม่มีเวลาที่จะมาถูกเอ่อรบกวนแล้วนะ เราต้องรีบมุ่งหน้าไปเลยเดี๋ยวดิขอเก็บบัตเตอร์ฟลายเอาห่วงมาก่อนไป เดี๋ยวนะมันหมุนเรื่อยๆอย่างนี้ทำเพื่อ นะลงไปดีกว่านะ ไป มันช้ามากเลยครับ คือด้วยความที่ผมเล่นโซนิกมาบ่อยไง พอมาเล่น Knuckles มันก็แบบเป็นอย่างเงี้ย ไป อีกแล้วเอ้ยนั่นไงโดนหนามทีเดียวลบยี่สิบบ้าปะเนี่ยฮะ โดนหนามทีเดียวลบยี่สิบเลยเหรอวะ เอาไอ้ลูกคิตโต้เมื่อกี้คือโดนไม่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ยาก แล้วผมเกิดใหม่ตรงนี้โอ้โห ลำบากแล้วอย่างนี้กระโดดข้ามไป ไม่มันเลยว่ะถ้ามันเกมมันมาช้าๆแบบเนี้ย แล้วเกมไม่ได้แหลกด้วยนะโคตรช้าเลย เขาจะให้เราเดินทัวร์ map หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันช้าแล้วก็ บินกันไปแบบดื้อๆอย่างนี้ ไอ้ Knuckles นี้ผมแบนเลยได้ไหมอะเลิกเล่นละ ไม่มัน ไม่มันแบบมากๆเอ้าอยู่ดีก็เกมเร็ว what มา เดี๋ยวดิขอเก็บขอเก็บไอ้ห่วงห่วงพวกนี้หน่อย ถ้าไม่เก็บแล้วเดี๋ยวแบบตายง่ายเกิน แต่ถึงเก็บไปโดนทีเดียวก็หายหมดอยู่แล้วนี่หว่า ไปข้าม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงๆนะผมว่า ผมว่าเกมผมมันแหลกอยู่นะ แต่ว่าภาพมันหกสิบ เอฟ พี เอส ไงมันเลยดูไม่แหลก ซึ่งเอาจริงๆมันแหลกครับเพราะฉะนั้น ไป เอาเฮ้ยแทงอะไรเนี่ยแทงโดนได้ไงเมื่อกี้ตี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  เอ้ยมันฟันมั่วเกินไปป่าวะฮะแทงกระโดดจิ้มดีกว่ากระโดดจิ้มแบบนี้ นี่ combo combo สิบเอ็ด สิบสองฮิตตีดิมันไม่มี combo อะไรเลยเหรอวะฮะเล่นแล้วมันน่ารำคาญน่าอึดอัดมากโอ้โดนอีกแล้วไอ้พวกเลเซอร์นี่ฮะ มีปัญหาอะไรกับผมนักหนาไปถึงแล้วเออผ่าน อะไรวะ มันแบบไม่มันเลยครับไม่มันไม่มัน ตื้อตื้อตึ๊ด ตื้อตื้อตึ๊ด follower พันหนึ่งแล้วโอ้ได้ rank ได้ character ใหม่ identify identify หาของใหม่ขอของใหม่ๆหน่อยขอร้องของใหม่ๆของใหม่ๆผมอะไรได้อีกไหมเนี่ย <laughs> ได้ดอกไม้ใหม่ แค่นี้ ได้ดอกไม้ใหม่อันเดียวนอกนั้นไม่ได้เลยเลยมา มาอันนี้คือ Shadow <laughs> เดี๋ยวแล้วทำไมเป็น Shadow ล่ะ เฮ้ยนี่มันเป็นเอ่อ หินหินแบบเรียกว่าไงเดียขอบขอบ barrier หินแห่ง barrier หินแห่งเกาะกำบัง
これはかの暗き洞を封じるものなり。
อืม นี่มันเป็นหินแต่ว่าก็เป็น
暗き洞。マリーナの目的は一体何だ。
มันก็เป็นความว่างเปล่ากลวงๆสีดำๆมืดๆตอนนี้ Merlina ไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากรู้ก็คือ part ที่แล้วเล่น เล่น Shadow ไป Blaze มา part นี้เล่น Knuckles ไป Shadow มาผมว่าถ้าผมไปเล่นด่านเนี้ยเดี๋ยวผมเล่น Blaze ไอ้ Knuckles ต้องมาแน่เลย เชื่อผมไหมเนี่ย Great Megalith เนี่ย มาครับ Percival จัดไป ไม่ดิผมว่าผมเครื่อง lag จริงๆนะ เดี๋ยวผมอัด part นี้แล้วผมอาจจะไม่ได้อัดต่อเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเครื่อง lag ก็หวังว่ามันจะไม่ lag นะ เดี๋ยวต้องหาวิธีทางไอ้หาวิธีทำให้เครื่องมันเร็วก่อนเพราะจริงๆไอ้ ไอ้เครื่องผมนี้บอกเลยว่า แปด แปดเก้าปีแล้วนะเฮ้ยแต่ว่า Percival มันก็ค่อนข้างลื่นใช้ได้นะ นี่ตี นี่ โอ้โห ไม่ ไม่ลื่นเลยนี่หว่า เฮ้ย ไป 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 ไปไกลๆ อ๋อ เพอร์ซิวัลนี่กระโดดสามจังหวะ หนึ่ง อ้าว อะไรเนี่ย มันค้าง โอ้โห เฮ้ย แต่ว่ามันค่อนข้างพุ่งไปข้างหน้าเร็วนะ เฮ้ย ได้ของขวัญ กระโดดเข้ารู เข้ารูไป เออ ดีมาก เออ ไม่มี ไม่มีเหตุผลที่จะต้อง panic นะครับ ไป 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 ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมา เออ ตื่นตกใจ นั่นเอง ตี ชู เอา โดนมันตี ให้ตีไม่ใช่โดนตี ตีดิ อะไรเนี่ย ควบคุมโคตรยาก พุ่งไป โอ้โห พุ่ง ตี เอา โดนตีอีกแล้ว ผมบอกให้ตีมัน ไม่ใช่มันโดน มาโดนตีให้ หยุดอยู่นิ่งๆ ทำเพื่อ ไป เนี่ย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  มันหยุดอยู่นิ่งๆอีกแล้ว ไอ้พวกสามตัวที่ไม่ใช่โซนิกเนี่ย ไม่ได้เรื่อง ไป ดูดิ มันจะหยุดนิ่งๆทำเพื่ออะไรวะฮะ เร็วดิ ไป ไปข้างหน้าดิ ดูดิ เนี่ยดูนะ เนี่ย มันหยุดอยู่นิ่งแบบเนี้ย หยุด หยุดเพื่อ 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 กระโดดไปเลยด้วยบัตเตอร์ฟลายสีฟ้า มา กระโดดดิ กระโดดขึ้นไป กระโดด โอ้ยบัง อะไรบังเนี่ย เฮ้ย ไม้ โอ้โห ไม้ ไม้หรือว่า scaffolding วะ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็น scaffolding ก็ได้ นั่งร้านเนี่ย แต่ว่ามันบังแบบนี้ไม่ถูกต้อง ตี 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 ตีดิ ตี บอกว่าตีไงครับ นี่ไง ตี แล้วก็โดนจับเพราะว่าความช้า ความค้าง ความเชื่องช้า มันก็ทำให้เป็นแบบนี้แหละนะ อ้าว ตีข้ามผ่านไปแล้ว โอเค โอเค ตรงนี้วิวสวยนะครับ กระโดดข้ามมา ลงไป อู้เอ้ย อะไร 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 เฮ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมีธนู ธนูเต็มเลย แต่มันก็ไม่เห็นจะโดนเราสักดอก เอามา ข้ามไป ฮึบ เอาธนู อุ้ย เดี๋ยวนะ โดนแบบนี้ก็ตัด ก็โดน damage อีกแล้วเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย มา ตี แล้วก็ แล้วก็ไป ไปต่อดิ อย่ามาค้างแบบอย่างนี้ดิ เอ้ย มันจะมาค้างทำไมวะ โอ้ย คือแบบ ไม่เข้าใจพวกตัวละครที่มันจะ มันหยุด หยุดเนี่ย หยุดแบบ หยุดโคตรนานนะครับ หยุดแบบนานของแท้เลย เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าผมขอรีบๆวิ่งไปข้างหน้าได้ไหม เนี่ยโซเซิร์ชไปเลย โซเซิร์ตโอ้ยมันโดนตีเนี่ยดูดิมันมันมั่วมากเลยครับมันมั่วมากจริงๆนะตัวที่มันไม่ใช่โซนิกเนี่ย เฮ้ย Blaze Blaze ใช้ไฟได้นี่หว่า เฮ้ย อย่างเท่ใช้ไฟได้ เฮ้ยแล้วเอาออกไงอ่ะ <laughs> มาโอ้ถ้าเกิดไฟโดนศัตรูเราจะเราจะไม่โดนเราจะไม่ลดเกจเราได้เกจเรื่อยๆด้วยเฮ้ยโคตรเท่อย่างนี้เราก็ใช้ไฟเรื่อยๆหมุนๆไปเรื่อยๆเลยดิได้เกจตลอดเลย เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นตรงนี้ไม่มีศัตรูตรงนี้ไม่มีศัตรูหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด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  เอามาแล้วศัตรูเราก็พุ่งชนพุ่งชนพุ่งชนเอาถึงนี่แล้วแล้วทำไงตีเหรอ ดูดิมันไม่มีความว่องว่องไวอะไรเลยอะครับ ไป Flame Percussion โอ้โห มานี่ไอ้พวกศัตรูพวกนี้ ศัตรูเราตีอย่างเดียวเราตี ตีให้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมาหยุดตรงนี้มาหยุดตรงที่มีศัตรูอย่างนี้ก็โดนสิ มานี่ตีเพอร์ซิวอลโดนตีโดนอะไรเนี่ยมันตัวอะไรปูหรือแมงมุมหรือตัวอะไรไม่รู้ตีมัน โอเค บอกเลยว่าเล่นลำบากมากด้วยความแหลกด้วย เอาจริงๆภาพมันดูไม่แหลกนะแต่ว่าไอเชื่อว่าจริงๆแล้วเกมมันแหลกครับบอกเลยว่าเกมแหลกมากโอ้โหลบยี่สิบลบยี่สิบเลยเหรอ ลบยี่สิบเลยเหรอวะ ตีโอเค ได้วงแหวนอะไรไม่รู้ หรือว่าสร้อยข้อมือหรืออะไรไม่รู้อ่าตีพุ่งไป โอ้โห มันเป็นอะไรที่อึดอัดมากอะดูดิค้างโคตรนานอะ ดูดิโอ้โห มัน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  ดูครับตีครับตีดิครับเออให้มันทะลุหน่อยไป ผ่านแล้ว สองดาวเอฟไม่แปลกหรอกมันแบบ บังคับยาก สองคือเกมแหลก สามคือไม่ถนัด โอ้ identify identify ขอเฮ้ยได้ไพ่ได้ไพ่ไพ่เอามาทำอะไรเฮ้ยได้อะไรไม่รู้ Cure all brooch ได้ของใหม่แล้ว Chain bracelet เป็นแบบ สร้อย ข้อมือที่ทำมาจากโซ่นะครับ Knuckles แน่ผมบอกแล้ว <laughs> เล่นผิดหมดเล่นผิดหมดเพราะไม่รู้เนื้อเรื่อง เฮ้ยนี่สินะ ย่า จิ้มอีกแล้วตอนนี้จิ้มครบแล้วนี่สามที่ มีตัวหนังสือแปลกๆขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อ Sacred Sword มันตีสโตนมันจะทำให้พลังกลับคืนมา แล้วอะไรเกิดขึ้นกับ Excalibur ล่ะ
見たことがないな。なぜだ？
อืม ไอตัวราชานั้นคือปอกดาบ แต่ว่าไม่เคยเห็นตัวดาบจริงๆของมัน เอ๊ะ หมายความว่ายังไง ก็ไม่รู้ของมันนะครับ แต่เอาเป็นว่าเกมมันแหลกมาก ผมขอพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ที่สำคัญ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ ที่สำคัญคือ Subscribe เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ